สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่าแล้วนะครับ กำลังกรีดยางแล้ว ก็ว่าสิพาพี่น้องเข้าไปหาเห็ด มื้อนี้ก็ไปกับแม่กาฟิวครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิได้เห็ดหยังแหน่ ไปกันเลยครับ สามดอกเลย ยังน้อยๆ อยู่
สี่พอ
เก็บ เสียงรถพี่น้องก็มาหลายเลย
สี่ ออกมาอีหลี
ยังน้อยๆ เลยเนาะ
ยังน้อยๆ อยู่นี่ มึงเด้อล่ะ
ดอกนี้ ดอกบางใหญ่เลยครับ ดอกนี้ นี่พี่ อีกดอกนึงพี่
โอ้ย งามขนาดเนาะ โอ้ย ออกมาอีหลี โอ้ย บัดนี้น่าจะบ่ได้อยู่เฮือนตามล่าเห็ดเผิ้งแดง โอ้ย พี่น้อง
พี่น้องมา
ออกเป็นหมู่เลยบาดนี้มา
เป็นหมู่เลยบาดนี้
มา มา พี่น้องมา โอ้ย โอ้ย เนี่ย เนี่ย โอ้ย มึงแน่นี่ มึงแน่นี่
หมู่เลย
โอ้ย
อยู่ข้างทางเลยนะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่เห็นนะครับ
โอ้ย มันสอนเด้ มันสอนเด้
นี่ดอกนึง สองดอกเลย อีกดอกหนึ่ง มาพี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่ดอกนี่แฮงงาม เห็นบ่ โอ้ คาง่าไม้แล้วพี่น้อง มันไปบ่ได้ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง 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 สองดอกเลยนี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้
พุ้น เอาพุ้น สาม
ไป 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 โอ้
โอ้ งาม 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 พุ้นนี่เด้อ เฮ้ย เอ้า เป็นหมู่เลยเว้ย แต่หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง หมู่นี่สี่ดอก มีแต่ดอกงามๆ จิล่ะ โอ้ย มันสอน มันสอนเห็ด แม่กาฟิวมันบ่ได้ไปไสดอก หาแต่เห็ดอยู่เบิดปีละปีนี้
วันนี้พ้อเห็ดบดดินแล้วพี่น้อง ดอกงามๆ เลย อีกสองดอกนี่ นี่ดอกหนึ่งนี่งามๆ เลย นี่เป็นหมู่เลยพี่น้อง โอ้ นี่ดอกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตัดเลย
เอาให้มันงามนะ
พี่มาพี่กันนี่ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง
งามขนาด
โอ้ สองดอกงามๆ เลยเด้นี่ ดอกใหญ่อีหลีเนาะนี่เนาะ
นี่แหละตัวฮ่มมัน ฮ่มมันน้อยๆ ก็น้อยเนาะ
เก็บ เก็บ นี่พี่น้องเพิ่นสิมาหาเฮาก่อนได้นี่
เฮ็ดได้นี่
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้
บ่เห็น
ใบไม้ปกเพิ่นไว้ ออกใหม่
ออกใหม่
งามเลย
ออกใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
มันใต้ขอนไม้เลยเนาะ นี่สองดอกนี่
สาม
สามบ่ นี่ดอกหนึ่งสิ
นี่ โอ้ย มีตาด้วยเว้ย
ดอกนี้ดอกบาน
มันก็ฟิวกับเขายากได้มันหก นั่น
พี่น้อง มาเก็บเห็ดบดดินหลังฝนตกบัด เปียกเบิด หลายๆ ช็อตก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าฝนตกห่ำ กำลังเซาว่าหั่นนะครับ ดอกหนึ่ง ใส่อุ้มใหม่
งามขนาด
ดอกบ่งามเลย ในทางเลย พี่น้องก็มาหลายอยู่นะครับ แต่เพิ่นก็บ่เห็น
โอ้ย มึงแน่พี่น้องเอ้ย เว้ย พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด มึงแน่ นี่ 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 เห็ดบดดินนี่ ต้นเฒ่าเด้พี่น้อง ยังเอาได้อยู่ มึงแน่นี่ โอ้ย มัน โอ้ย มันอ่อนสอนเด้
เห็ดบดดิน เห็ดบดดิน งาม อยู่ข้างทางเลย ตัวนี้เป็นกอเลยเนาะ นี่ สามสี่ดอก ก็ยังงามๆ อยู่ บ่ทันเฒ่าดอก เต็มมือเลยเนาะ โอ้
มึงแน่ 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 เหง้านี่ โอ้ บ่ทันเฒ่าเด้อนี่ โอ้ ใส่ละ เอาวิธีใดเนาะบาดนี้
เห็ดบดดินยักษ์ครับพี่น้อง สองดอก สองดอกพอแกงเลย
เด้อ เอ้ย มันสอนแฮง ดอกใหญ่ครับ มันสอนแฮง เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่ เบิ่งเท่าฝ่ามือเลยนี่ เท่าฝ่ามือแม่กาฟิวเลย เบิ่งแน่นี่ เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย อุ้ย นี่พี่น้องเอ้ย
เห็ดเกิดในหลุมพี่น้องเอ้ย
เห็ดเกิดในหลุมเด้อนี่
เป็นดอกใหญ่ๆ
เฮ้ย มึง มึง มึงนี่ เฮ้ย ตาย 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 ตาย
เกิดในหลุม
บ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันเฒ่าเด้อ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
เฮ้ย เบิ่งทีละนี่ นี่เป็นเหง้า เป็นเหง้าเลย โอ้ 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 โอ้ย ขาดซ้ำ
ใส่ละหมูมัน เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ของเฮาในมื้อนี้นะครับ ก็ได้เห็ดแดงชีกะต่าหนึ่งนะครับ เห็ดบดดินนี่กะต่าหนึ่งเต็มๆ เหลือได้ใส่ถุงนำนะครับ ก็ถือว่าหมานแน่อยู่ครับมื้อนี้ สำหรับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ